โอ้เห็นอยู่ไกลๆพี่น้อง เห็นอยู่ไกลๆน่าจะแม่นคนบ้านโน้นล่ะครับที่ว่าพ่อใหญ่เสื้อแดงเพิ่นบอกว่า มาตัดข้าวโพด เนาะ ผมก็ไปเอาเจ้านั้นแล้วผมบ่ได้เข้าไปเอาเจ้าพุ่นมันเลิกโพด เจ้านั้นเจ้านี่ติดทางกว่าครับเจ้าที่เอามานี่ มันติดทางกว่ามันเอาง่ายกว่าเจ้านี่ต้องเข้าไปเลิกครับย่านรถติดครับ เพราะว่าเขาหดน้ำนี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เขาปลูกแล้วเขาตัดออกเขาหดน้ำตลอดครับดินมันซุ่มเมื่อกี้ก็ยังเกือบออกบ่ได้เลยเมื่อกี้นี่ รถผมบ่ค่อยมีแฮง เพราะว่าเข้าไปใน มันจมเลยเด้อพี่น้องเข้าไปมันจมเพราะว่า เพิ่นไอ้หดน้ำตลอดวันนี้ดินมันซุ่มเนาะเข้าไปลึกปานนั้นต้องรถที่มีแฮง รถที่มีแฮงจักหน่อยหนึงจังสิออกมาได้รถผมนี่อีแตนบ่ค่อยมีแฮงครับ รถบ่ค่อยมีแฮงเข้าไปก็สิออกยากอยู่ดอก แต่ว่าก็บ่แน่เพราะว่าเพิ่นแล่นเข้าแล่นออกเพิ่นอาจดินจะแน่นเนาะ นั่นล่ะเพิ่นเข้าไป แต่ว่าผมก็เอามาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มา12สอบเอา12สอบ360บาท เอากระสอบมาเปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนซ้ำ เพราะว่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนเจ้าเก่าอยู่ข้างนอก เจ้าเก่าเพิ่น บ่มีผมก็เลยเข้ามาทางใน ก็30บาทคือเก่าครับบ่ได้เสียกระสอบบ่ได้เสียกระสอบพร้อมกระสอบยังอยู่ กระสอบยังอยู่ไว้เปลี่ยนคราวหน้า นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ไอ้หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเขาเจ้าโอ้ยผมเป็นตาเหลือใจหลาย อิหยังก็มีแต่ระบบน้ำระบบน้ำหมดเลย เดี๋ยวพาขี่รถเบิ่ง เนี่ย เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งนี่ผู้ละ5ไร่10ไร่ ผู้ละ5ไร่10ไร่20ไร่ เขาเจ้าบ่ทุกข์บ่ยากหรอกครับแถวนี้เบิ่งลักษณะแล้ว แล้วก็ในสวนข้าวโพดก็ให้ข้าวโพดก็มีบักทุเรียนอีกเด้ มีบักทุเรียนน้อยกำลังพากันใหญ่ซะพี่เนี่ย บักทุเรียนต้นบักทุเรียนน้อย อันนี้มีต้นเดียว เหลือต้นเดียวแต่ว่าเจ้าอื่นนี่ เต็มไร่เลย แต่ว่าดินเขาเจ้าก็ เป็นดินแดงนะครับดินแดง ดินแดงคล้ายๆบ้านโน้นดินแดงเฮาเลย แต่ว่า เขาเจ้ามีระบบน้ำเนาะเขาเจ้าก็สบาย หมดได้หมดปี อยู่ในเขตชลประทานครับแถวนี้เขตชลประทาน เพราะว่า มันจะมีเขตชลประทานพูดนะ มันเป็นคลองเลยคลองน้ำไหลตลอดปีเจ้าเลยเฮ็ดได้ ส่วนบ้านผมนี่บ่ เป็นเขาก็เป็นน้ำก็บ่ได้ครับขุดสระก็บ่อยู่ แต่ต้นเงาะคือดอกแล้วดอกอะเงาะ บ้านปลื้มพัฒนา บ้านปลื้มพัฒนา เพิ่นพัฒนาการเกษตรของเพิ่นสุดยอดเลยเนาะ เนี่ย ทุเรียน เห็นบ่ทุเรียน จะได้กินหน่วยเลย ได้กินหน่วยอะไร ดอกเลย นี่ดอกเลยนะ มาจอด จอดก่อน โอ้ ของเพิ่นดอกเลยพี่น้อง ทุเรียนของเพิ่นดอกแล้ว ว่าดอกกินหน่วยแล้ว บ่ ดอกเป็นพวงเลย จักปีแล้วบุนี่ ก็สิหลายปีแล้ว คือบ่ต่ำกว่าน่าจะ 5 6 7 8 ปี 10 ปีไปแล้วเนาะ กำลังดอกเนาะ สวนนี่ โอ้ เป็นตาอิจฉาเพิ่นอีหลี บ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ดีจั่งซี้เนาะ เป็นตามาหาซื้อที่แถวนี้เนาะ เนาะ โอ้ ซื้อที่ก็สิแพงเด้บัดนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตชลประทาน มันอยู่ในเขตชลประทานนี่ แน่นอนเลยที่ต้องแพง โอ้ ต้นนี้พวงขนาด เป็นแถวเลย ดอกต้นพุ้นดอกบานแล้ว ดอกบานแล้วต้นพุ้น พุ้นน่ะ ขี้คร้านลงไปเบิ่ง ขี้คร้านลงไปเบิ่งคือกันล่ะ กลับบ้านก่อน มันสิเที่ยงแล้ว สิไปฮอดเวลากินข้าวแล้ว ฮอดเวลากินข้าวเที่ยงแล้ว ใกล้เที่ยงแล้วเด้ 58 นาทีแล้วมั้ง โอ้ย บ่แม่น 38 นาที 11 นาฬิกา 38 นาที อันนี้ก็ทุเรียนน้อย เอา ไปกันเด้อพี่น้อง ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวเทื่อสิฮอดบ้านก็ไกลเติบอยู่ ไกลเติบอยู่ เทื่อสิฮอดบ้านก็ได้ ครับผม งวดหน้าพ้อกันใหม่